ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนโหลดเซิร์ฟ Free Fire Beta ล็อกอินผ่าน Google นะครับเพราะว่าพี่สอนโหลดนะครับเนาะแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ไปแล้วนะครับวันนี้พี่จะมาสอนล็อกอินผ่าน Google นะครับเนาะและจะมาสอนหาโค้ดเซิร์ฟ beta นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดเซิร์ฟ beta นะครับคลิปนี้ก็มีนะครับเนาะและพี่จะมาสอนรับเพชรแบบฟรีๆในเซิร์ฟ beta ย้ายไปเซิร์ฟจริงด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะข้อมูลสำคัญประมาณนี้ทำได้ยังไงนะครับเพราะว่าไม่มีช่องไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเอามาบอกกันง่ายๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าส่วนมากนะครับเขาจะเก็บเป็นความลับนะครับเพื่อรับเพชรแบบฟรีๆนะครับแต่พี่เอามาบอกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟ beta ไปเล่นแบบฟรีๆสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าเซิร์ฟ beta คืออะไรนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta ก็คือซึ่งเป็นเซิร์ฟทดลองที่สามารถเป็น จี เอ็ม ได้ในเกมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นการรู้ข่าวสารล่วงหน้านะครับเนาะหรือว่าจะเป็นการใช้ของต่างๆนะครับเนาะหรือว่าซื้อของต่างๆนะครับเนาะได้แบบไม่จำกัดแล้วก็ใช้เพชรได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะทุกอย่างไม่จำกัดนะครับเนาะและถูกกฎหมายไม่ใช่แฮกเกมนะครับทุกคนก็คือมันเป็นเซิร์ฟ beta หรือว่าเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะและคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนโหลดนะครับถ้าคนไหนอยากโหลดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับมาเรามาเริ่มโหลดกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นการโหลดนะครับเนาะแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการโหลดนะครับเนาะก็ให้เราพิมพ์ได้เลยนะครับเนาะคำว่า Free Fire Advance นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพิมพ์คำว่า Free Fire Advance ได้เลยนะครับถ้าคนไหนพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับดูตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนและของจริงนะครับเนาะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่ย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับเนาะว่าของจริงนะครับเนาะต้องเป็น S S S หนึ่ง F F garena com นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าโหลดของจริงนะครับเนาะก็จะเข้ามาเห็นตรงนี้เลยนะครับ Free Fire Advance Server นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นของจริงนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าไปโหลดตรงอื่นนะครับเพราะว่าตรงอื่นเป็นไวรัสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire Beta นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือถ้าอยากเล่นต้องได้มาโหลดเองนะครับทุกคน และพี่สอนผ่านนะครับเนาะในส่วนของ Google ไปแล้วนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ใช่นะครับก็คือพี่สอนผ่านล็อกอินผ่าน Facebook ไปแล้วนะครับและวันนี้พี่จะมาสอนผ่าน Google นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะไม่จำเป็นต้องลบ Free Fire ตัวเก่าออกนะครับเนาะหรือว่า Free Fire ที่เราเล่นปัจจุบันออกนะครับและที่สำคัญก็คือระบบ iOS ไม่สามารถเล่นได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จิ้มเข้ามาตรง Google ได้เลยนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับมันจะเขียนคำว่าเลือกบัญชีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเลือกบัญชีเพื่อไปยัง Garena Free Fire นะครับเนาะและขวามือหรือว่าบางคนจะเป็นด้านล่างนะครับเนาะก็คือจะมีบัญชีให้เราเลือกนะครับเนาะเราก็เลือกบัญชีที่เชื่อมต่อกับ ไอ ดี เกมของเรานะครับทุกคนก็คือถ้าไปเลือกมั่วนะครับมันจะไม่ได้นะครับต้องเป็นบัญชีที่เชื่อมต่อกับ ไอ ดี เกมของเราด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนตัวที่สองนะครับเนาะตัวที่สองนะครับอยากเลือกบัญชีไหนก็ได้สำหรับบัญชี Google นะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเนาะอยากเลือกบัญชีไหนก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เข้าร่วมเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเลื่อนขึ้นมาก็กดเข้าร่วมเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับก็คล้ายๆ Facebook เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามานะครับก็คือยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะแต่พี่ไม่ได้โกหกนะครับเรียกได้ว่าดาวน์โหลดได้แน่นอนนะครับและเขาก็เขียนอย่างชัดเจนนะครับเนาะว่าสำหรับ Android เท่านั้นนะครับเนาะในการดาวน์โหลดนะครับเนาะและถ้าคนไหนเล่นระบบ Android ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับเนาะก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่าลงมาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก็คือเริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับเนาะเดือนหกเป็นต้นไปนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ Free Fire Advance นะครับทุกคนก็ถือว่าต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ Free Fire Advance มีคนเล่นเยอะมากๆนะครับเนาะและมีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเพื่อรับโค้ดแบบฟรีๆนะครับการหาโค้ดไม่ได้ยากนะครับก็คือการหาโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราแค่เลื่อนขึ้นมานะครับเนาะหรือว่าเลื่อนมือถือลงไปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะอยู่ด้านบนของดาวน์โหลดนะครับทุกคนดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเนาะมันจะอยู่ด้านบนดาวน์โหลดเสมอนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนและถ้าคนไหนไม่เห็นนะครับเนาะให้กดรีนะครับเนาะเรียกได้ว่ารีเหมือน refresh นะครับเนาะก็คือกด refresh นะครับเนาะหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยครับเนาะก็กด refresh หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับและโค้ดมันจะอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันก็จะเขียนว่าขอบคุณสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเนาะและมีโค้ดตรงนี้นะครับอย่าให้ใครเห็นแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะหรือว่า Copy ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งโค้ดเท่ากับหนึ่งกุญแจเข้าไปเล่นเซิร์ฟ beta นะครับเนาะและกำหนดแค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะครับในการเล่นเซิร์ฟ beta นะครับคนไหนที่แบบว่าเข้าไม่ได้นะครับจะเสียใจมากๆเลยนะครับก็คือ รักษากุญแจไว้ให้ดีนะครับบางคนมีโค้ดยังเข้าไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็คือถ้าเราลงทะเบียนวันนี้นะครับก็เท่ากับว่าเรามีสิทธิ์เข้าได้แล้วนะครับเพราะว่า จี เอ็ม ก็จะจดชื่อนะครับเนาะเข้าไปใน list เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและวันสามารถเล่นได้จริงนะครับก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนหกสามารถดาวน์โหลดและเล่นได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งอีกทีนึงนะครับเนาะสำหรับวันที่เจ็ดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันที่เจ็ดนะครับเนาะเดือนหกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่จะมาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาบอกเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire Advance ที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดาวน์โหลดนะครับเนาะหรือว่าอยากดาวน์โหลดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะต้องดาวน์โหลดให้เป็นนะครับและการรับเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นการค้นหาข้อผิดพลาดรับเพชรฟรีนะครับเนาะก็ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับเนาะแต่วันที่เปิดเซิร์ฟนะครับเนาะจะเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนก็คือถ้าคนไหนอยากได้เดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับในจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะรับยังไงนะครับวันที่เปิดเซิร์ฟนะครับมันต้องรอเปิดเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับเนาะมันถึงจะรับเพชรได้นะครับและสามารถรับได้ในเซิร์ฟจริงด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเข้าไปในเซิร์ฟจริงได้ด้วยนะครับเนาะก็คือเป็นเซิร์ฟที่เราเล่นปัจจุบันนะครับไม่ใช่เซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่ก็มาสอนโหลดแล้วนะครับมาบอกแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากโหลดแบบละเอียดวันนี้ก็บอกแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับสำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย